โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเกม CookieRun OvenBreak นะครับอ่ะในวันนี้นะครับวันจันทร์ที่อ่ายี่สิบแปด มีนาคมนะครับ ก็วันนี้เข้าสู่ช่วง Random Set นะครับ มาพบกับช่วงนี้ได้ทุกวันจันทร์เลยนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไป เริ่มเล่นกันนะครับสำหรับอ่าช่วง Random Set นะครับอ่ะเหมือนเดิมเนาะใครที่ได้ดูวิดีโอ Preview Update เมื่อวานกันบ้างครับก็ ชูมือ <laughs> ก็เรียกอะไรคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอัปเดตใหม่นะครับซึ่งอัปเดตเนี่ยจะมาในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ซึ่งขอบอกว่า หลักๆเนี่ย ไม่ได้มีแค่คุกกี้ตัวใหม่ครับก็คือเหมือนตัวเกมจะมีการปรับเรื่องของระบบ Breakout นะครับซึ่ง ต้องรอวันอัปเดตจริงเข้ามาผมก็จากที่ผมนั่งฟังนั่งดูเนี่ยผมก็ยังดูงงงงงงๆเล็กน้อยเนาะยังไม่ค่อยเข้าใจระบบอาจจะต้องรอ วันอัปเดตจริงนะครับในวันพรุ่งนี้เนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะตอนนี้ผมยังงงๆอยู่นะครับสำหรับ Breakout แบบใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามากรอกคูปองก่อนเนาะคูปองก็เป็นลูกบาศก์ใส่ลุงสามร้อยอันนะครับ อ่ะสำหรับใครที่ไม่ได้ยังไม่ได้กรอกก็กรอกไปพร้อมกับผมได้นะ ก็จะมี L E T S Let's Play น่าจะอ่านว่า Let's Play นะแล้วก็ P L A Y แล้วก็ Breakout นะครับ B R E A K O แล้วก็ U T อ่ะเรียบร้อยแล้วครับก็ได้มาสามร้อยลูกบาศก์นะครับคูปองนี้กรอกได้จนถึงยี่สิบเก้ามีนาคมเวลาหกโมงเช้าก็ ก่อนจะปิดปรับปรุงอัปเดตนะครับเพราะว่าตัวเกมจะมีการปิด เซิร์ฟเพื่อปรับปรุงนะครับ วันที่ยี่สิบเก้าตอนหกโมงเช้านะครับเซิร์ฟก็น่าจะเปิดอีกทีตอนแปดโมงเหมือนเดิมเนาะส่วนใหญ่จะปิดสองชั่วโมง เนี่ยครับในประกาศบอกว่าปิดหกโมงจนถึงแปดโมงก็ปิดสองชั่วโมงนะครับอ่ะ ประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามาที่ <laughs> Random Set ของเรานะครับในช่วงนี้ ตัวแชมเปี้ยนลีกก็จะหมดซีซั่นด้วยครับแล้วก็ขึ้นซีซั่นใหม่ในในอัปเดตใหม่ที่กำลังจะมาเนี้ยครับอ่าแล้วก็คุกกี้ตัวใหม่ ที่มาในรอบนี้นะครับรู้สึกว่าจะชื่อคุกกี้รสเงาะปะ เดี๋ยวขออันนี้ผมเปิดดูจากอีกเครื่องหนึ่งนะฮะเพื่อดูชัวร์ๆว่าเป็นรสชื่อรสเงาะหรือเปล่า แล้วก็มีโหมดเนื้อเรื่องนะครับ มีโหมดเนื้อเรื่องมาใหม่ด้วย อ่า ถูกนะครับ เป็นคุกกี้รสเงาะนะครับ ซึ่งจะน่าจะมาในวันวันพรุ่งนี้ครับ ในอัปเดตปลายเดือนมีนาคมนะครับ อันนี้เซตผมสุ่มไม่เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับตัว เพราะว่าปกติช่วง random set เนี่ย ผมจะเก็บไว้ที่เซตที่หกนะครับ คือเซตที่หกเนี่ยจะสำหรับ random set เท่านั้นนะฮะ อันนี้ผมสุ่มไม่เรียบร้อยแล้ว ที่จะมาวิ่งนะครับ ก็จะเป็น ทิรามิสุนะครับ นี่ตัวนี้เลย ผัดแรกเป็น ทีรามิสุผัดสองเป็นด็อกเตอร์โบนนะครับ ส่วนเพชรเนี่ยจะเป็นของเป็นพาวซอรัสนะครับ ซึ่งเป็นเพชรของอ่าซาวเบลนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนสมบัติ <coughs> สามชิ้นนะครับ ที่สุ่มได้ก็จะมีแผนที่ดาวลูกกวาด อ่ากระปุกออมสิน แล้วก็ กระบอกลูกศรนะครับ ก็จะเป็นสามชิ้นนี้นะครับ อ่ะ พร้อมแล้วเราลุยกันเลย มาเริ่มครับ ส่วนประชันกิลน่าจะยังไม่หมดซีซั่นนะฮะ จากที่ผมไปดูยังไม่หมดซีซั่นนะฮะ น่าจะหมดประมาณช่วง น่าจะหมดประมาณช่วงกลางเดือนเมษาครับ พอหมดซีซั่นก็ก็ขึ้นซีซั่นใหม่ประมาณ น่าจะ อัปเดตหน้าเลยครับปลายเดือนเมษา โอเค bonus time ครับ เดี๋ยวหลังจากเล่นตรงนี้จบนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีเวนต์ศูนย์กระดูกกรุบกรอบ ส่งท้ายเนาะ เพราะถือว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปส่งท้ายแพทเก่า เพราะว่าพรุ่งนี้จะ อ่า พรุ่งนี้มีอัปเดตใหม่นะฮะ โอเค part สองครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ พอดีมีคนโทรมาสักครู่นะฮะ โอเค มากันต่อครับ แอปนี้ตัดคลิปไม่ได้ครับ น่าจะไม่ทันอีกรอบละ โอเค จบอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านนะครับ สำหรับ แรนดอมเซต สัปดาห์นี้นะครับ โอเค อ่ะ มาเดี๋ยวขอรับรางวัลก่อนเนาะ ก่อนจบคลิป อืม เนี่ยครับ เหลืออีกสิบเจ็ดวันหมดซีซั่นนะเวลาที่ผมถ่ายคลิปนี้นะ ก็น่าจะหมดประมาณกลางเดือนเมษาครับ ประมาณกลางเดือนเมษา อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์ศูนย์รักษากระดูกกรุบกรอบ กันหน่อยละกันเนาะ พามาดูเฉยๆว่าผมทำเสร็จละ เดี๋ยวเบาเสียงเกมก่อน เนี่ยครับ ผมก็เคลียร์ระดับ S สามตัวครบทุกตัวแล้วนะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักปวยเล้ง นะครับ มีผักปวยเล้ง โยคะ โกโก้ นักกล้าม มันม่วงนะครับ อันนี้ก็ครบหมดแล้วทั้งสามตัวนะครับ คือถ้าเราทำถึงระดับ S สามตัวมันก็จะขึ้นเป็นรูปไฟครับ เนี่ยไปขึ้นเป็นรูปไฟเลยว่าเออเนี่ยว่าเราทำถึงระดับสูงสุดแล้วนะครับ ส่วนศูนย์วิจัย chapter สองนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ คุกกี้ซอมบี้ อะโลเวล่า robot คุกกี้รสไอออนนะครับ พริกหยวก แล้วก็โดนัทอวกาศนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เคลียร์จนหมดเลย ส่วนอันที่สาม เฮ้ย หรือว่าผมเคลียร์ไม่ครบวะ ขอดูเพื่อความมั่นใจ เดี๋ยวเผื่อดูพลาด เพราะว่าผมต้องเคลียร์ให้ถึงระดับ S สามตัวให้ได้ทุกตัวไง โอเค อันนี้ครบ อ่ะ สุดท้ายนะครับ ท้ายซอย chapter สาม มีกลิ่นขี้ผึ้ง อ่า แบล็คเบอร์รี่ กอบลิน หัวหอม แวมไพร์ นะครับ ครบ โอเค ครบทั้งสามตัวเลย รู้สึกว่าเดี๋ยวตอน อัปเดตใหม่เนี่ย เหมือนน่าจะมีแจกรางวัลอีกทีหนึ่งนะ ในกล่องจดหมายเนี่ยครับ คือเราทำ ถึงระดับ top เท่าไหร่เนี่ย เราก็จะได้ของรางวัลตามลำดับ rank อันนั้นนะครับ อย่างอันเนี้ยผมอยู่ top ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เพชร หนึ่งพัน นะครับ chapter สอง ก็อยู่ top ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ส่วน chapter หนึ่ง ผมอยู่ top สิบ นะครับ น่าจะแจกอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวต้องรอ น่าจะต้องรอดูอัปเดตในวันพรุ่งนี้ทีหนึ่ง น่า น่าจะแจกในกล่องจดหมายนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ จบไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปส่งท้าย patch เก่านะครับ ซึ่งเป็น patch เกี่ยวกับศูนย์รักษากระดูกกรุบกรอบก็ จบไปที่เรียบร้อยเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับ กับ อัปเดตใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยมีอะไร ใหม่เข้ามาบ้าง แต่ผมว่าน่าจะเยอะครับ แต่หลักๆเนี่ยจะไปในทางเรื่องของ Breakout ซะมากกว่านะ เพราะมีการปรับปรุงเรื่องของโหมด Breakout เนาะนะครับ แต่อย่างที่ผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปอะครับ ผมดูงงๆ งงๆกับระบบเล็กน้อยครับ อาจจะต้อง รออัปเดตจริงมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ทำความเข้าใจครับว่ามันมีระบบอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะนะครับ ในคลิปนี้เนาะ อ่า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย